สวัสดีครับนักเรียนป .6 ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์ของพวกเรานั่นเองนะครับและก็มาพร้อมกับหนังสือคู่ใจหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .6 เล่มที่ 1 ของอักษรครับผมและในคาบเรียนนี้นะครับจะเป็นคาบเรียนที่จะสรุปเนื้อหาในเรื่องของแรงไฟฟ้านั่นเองนะครับมาแล้วครับเรื่องของเราคือสรุปเรื่องแรงไฟฟ้าครับผมโอเค มาทบทวนความรู้กันก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะรู้จักคำว่าไฟฟ้าใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับเราใช้ตั้งแต่เด็กละเปิดไฟปิดไฟเปิดแอร์เปิดพัดลมนะครับเป็นเรื่องของไฟฟ้าหมดเลยแต่ถ้ามีคนถามว่าแล้วไฟฟ้าเนี่ยมีความรู้พื้นฐานมาจากอะไรนะครับก็ต้องมีความรู้พื้นฐานมาจากนี่เลยครับก็คือเรื่องของประจุไฟฟ้าและก็แรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดไฟเนี่ยมันจะมีประจุไฟฟ้าเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ครับ และการที่ประจุไฟฟ้านั้นเคลื่อนที่ได้เนี่ยแปลว่าต้องมีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับโอเคนะครับแรงไฟฟ้าเป็นแรงที่ทำต่อวัตถุนะครับที่เป็นประจุไฟฟ้าด้วยกันมีทั้งแรงผลักและมีทั้งแรงดึงดูดอันนี้คุ้นๆเนอะนะครับโอเคครับผู้ที่ค้นพบประจุไฟฟ้าครั้งแรกชื่ออะไรเอ่ย ไม่ใช่ธานอสนะครับนี่คือใครเอ่ยทาลีสโอเคไหมทาลีสนะครับเป็นนักปราชญ์นะฮะชาวกรีกโอ้โห คนกรีกเนี่ยสมัยก่อนเป็นไงฉลาดไหมฉลาดเป็นคนมีความรู้นะครับชอบพูดถึงเรื่องของธรรมชาตินะครับชอบพูดถึงแบบว่าอวกาศจักรวาลเดี๋ยวก่อนอวกาศไม่มีจักรวาลนะฮะโลกเรากำเนิดมาจากอะไรเนี่ยเขาชอบนั่งคิดนั่งพูดนั่งถกเถียงกันชาวกรีกโดยส่วนใหญ่เวลาเราเห็นในหนังก็จะเป็นไงเอ่ยนะคนมีความรู้ต้องเป็นไงมีเคราเนี่ย นะคุณแม่เคยอ่านมาเนี่ยประมาณนี้มีเครานะครับอ๋อ บางคนบอกอ๋อที่ใส่ชุดสีแดงนั่นซานตาคลอสนะครับนี่ชาวกรีกโอเคไหมเสื้อก็จะเป็นไงเป็นแบบนี้เป็นผ้านะครับสีขาวสีส้มครับสีขาวนะครับ <laughs> โอเคนะเนี่ยนักปราชญ์ชาวกรีกแหละวันๆก็พูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยพูดถึงเรื่องดวงดาวนะครับพูดถึงเรื่องกำเนิดโลกนะครับพูดถึงเรื่องธรรมชาตินะครับ โอเคหน้าตาประมาณนี้ทาลิสนะครับน่าจะใช่คุณแม่เคยหรือเปล่าไม่เคยนะครับวาดเองจากจินตนาการ <laughs> มาครับผมทีนี้เขาบอกว่ามีประจุไฟฟ้านะครับเราก็มาค้นพบกันต่อว่าประจุไฟฟ้านั้นก็จะแบ่งออกเป็น2ประจุด้วยกันครับซึ่งทำนิสัยตรงกันข้ามนะฮะถ้าตัวหนึ่งวิ่งขวาอีกตัวหนึ่งจะวิ่งซ้ายถ้าตัวหนึ่งวิ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งจะวิ่งลงทำทุกอย่างตรงกันข้ามกันหมดเลยนะครับแบบว่าไม่มีอะไรที่แบบว่าทำเหมือนกันเลยเขาก็เลยตั้งชื่อให้มันตรงกันข้ามนั่นเองโอเคไหมก็คือตัวหนึ่งชื่อประจุอะไรเอ่ยประจุบวกนะครับและอีกตัวหนึ่งอีกชนิดหนึ่งก็ชื่อประจุลบนั่นเองนะครับมาแล้วครับตึงตึงตึงประจุบวกนะครับคือวัตถุ ที่สูญเสียอิเล็กตรอนไป นะครับส่วนประจุลบนั้นคือนะครับวัตถุที่ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่มมาครับมีคำว่าอิเล็กตรอนด้วยครับเนี่ยเด็กๆนักเรียนป .6 นี่อาจจะรู้สึกว่าโอ้ผมเป็นเด็กนักเรียนป .6 นี่ผมยังไม่รู้จักอิเล็กตรอนนะครับนะไหนใครจำได้ครับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเป็นประจุบวกหรือเป็นประจุลบครับ เป็นประจุลบนั่นเองครับอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นประจุลบนะครับทีนี้เมื่อวัตถุของพวกเราเนี่ยนะครับมีการสูญเสียอิเล็กตรอนไปทำไมถึงกลายเป็นประจุบวกนะครับเรามาดูเหตุการณ์นี้กันอีกหนึ่งรอบนะครับเริ่มต้นทุกต้องมีนะครับทรงกลมอันหนึ่งครับเป็นทรงกลมตัวนำนะครับที่มีประจุไฟฟ้าอยู่โดยทั่วไปนะครับวัตถุที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยก็จะเป็นวัตถุที่เรียกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าเป็นกลางทางไฟฟ้าก็คือมีประจุบวกนะครับกับประจุลบอยู่จำนวนเท่ากันนะครับประจุบวกเนี่ยแถมให้นะครับมันก็คืออนุภาคเล็กๆที่เรียกว่าโปรตอนนั่นเองโอเคไหมเอาละครับในเมื่อมีบวกกับลบเท่ากันหมายความว่านะครับมันก็มีอำนาจทางไฟฟ้าบวกกับอำนาจทางไฟฟ้าลบหักล้างกันเจ้ากันไม่มีใครเก่งกว่าใครจนกระทั่งครับเมื่อมีการสูญเสียครับผม สมมติมีการสูญเสียอิเล็กตรอนออกไป2ตัว1 2 3จวบ ออกมาข้างนอก2ตัวครับเรามานับใหม่อีก1รอบครับตอนนี้ทรงกลมของเรามีประจุบวก1 2 3และ4ครับแต่มีประจุลบอยู่เพียงแค่1และก็2งั้นถามเลยครับถ้านี่คือประเทศหนึ่งประเทศนี้นะครับมีผู้ชาย1 2 3 4มีผู้หญิง1 2ประเทศนี้ใครครองอำนาจครับยังเป็นผู้หญิงรู้ไหม <laughs> ไม่นะครับก็ต้องผู้ชายเป็นใหญ่อ๋อนี่เลยวัตถุนี้จึงมีอำนาจไฟฟ้ามีประจุไฟฟ้าเป็นประจุบวกบวกเยอะกว่าแข็งแกร่งกว่า <laughs> โอเคย้อนกลับมาครับเอาลบเติมมาปุ๊บแบบนี้เป็นกลางเหมือนเดิมจริงไหมอยู่ดีๆครับก็มีการนำเข้าครับลบเข้ามาโป๊ะโป๊ะโป๊ะมา4เลยแล้วกันนะครับมา4เลยครับถามแบบง่ายๆเลยตอนนี้ในวัตถุของเรามีประจุลบมากกว่าหรือมีบวกมากกว่ามีประจุลบมากกว่าถูกต้องไหมครับดังนั้นแปลว่าตอนนี้อำนาจไฟฟ้าหรือประจุไฟฟ้าของทรงกลมนี้ก็คือประจุลบนั่นเองทันไหมสรุปเลยครับมีบวกมากกว่าก็ต้องเป็นประจุบวกมีลบมากกว่าต้องเป็นประจุลบนะครับโดยจะเป็นบวกได้ต้องมีการสูญเสียอิเล็กตรอนออกไปเลยมีบวกเยอะกว่าโอเคไหมถ้ามีการรับอิเล็กตรอนเข้ามาก็คือมีลบเยอะกว่านะครับก็เลยกลายเป็นประจุดังที่เราอธิบายไปดังนี้นะครับต่อมา4นะครับจะเห็นว่าครูแม็กเนี่ยพูดคำว่าอำนาจทางไฟฟ้าหลายรอบ นะครับเมื่อมีนะครับประจุไฟฟ้าเป็นบวกก็จะมีอำนาจไฟฟ้าเป็นบวก นะครับถ้ามีประจุไฟฟ้าเป็นลบก็จะมีอำนาจไฟฟ้าเป็นลบแล้วอำนาจไฟฟ้าเนี่ยจะไปส่งผลให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงไฟฟ้าซึ่งเกิดนะครับเป็นแรงดึงดูดนะเป็นแรงดึงดูดนะครับโอเคไหมนะครับออกมาได้นะครับนั่นก็คือการเคลื่อนที่ของประจุทำให้มีนะครับอำนาจทางไฟฟ้าเกิดขึ้นโอเคไหมครับเอาละครับงั้นจบหน้านี้ นะครับมาเข้าสู่เรื่องของแรงไฟฟ้าครับแรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกันนะครับประจุไฟฟ้ามีทั้งประจุบวกและมีทั้งประจุลบ ทันไหมซึ่งอาศัยนะครับแรงระหว่างประจุไฟฟ้าบวกและลบนะครับมีแรงผลักและแรงดึงดูดมาทวนกันแบบรวดเร็วเลยนะครับถ้าครูแม็กมีประจุ 1 2 3ประจุบวกกับบวกครับแบบนี้เราพบว่าจะมีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นระหว่างประจุทั้งสองนะครับตั้งชื่อดีกว่าจะได้ไม่งงนะครับอันนี้ชื่อประจุ A ส่วนอันนี้ชื่อประจุ B นะครับเมื่อประจุ A และ B เป็นประจุชนิดเดียวกันแบบนี้นะครับหมายความว่าจะต้องเกิดแรงผลักซึ่งกันและกันครับผมนี่นะครับ B เห็น B ไหม B จะผลัก A ไปทางด้านซ้ายคือผลักออกจากตัวเองอีโอเคไหมอีนะฮะต่อมาครับ A ครับ A ก็ต้องผลักใครเอ่ย A ต้องผลัก B ออกไปทางขวาก็คือผลักออกจากตัวของ A เองนั่นเองนะครับมาครับนี่คือแรงผลักครับและเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดเรามีประจุไฟฟ้านะครับลบครับ ลบครับขอตั้งชื่อนะครับเมื่อกี้ A B แล้วงั้นคราวนี้เป็น C D ครับผมโอเคครับถ้าบวกกับบวกผลักกันงั้นลบกับลบต้องดูดไม่ใช่นะครับลบกับลบเป็นประจุเหมือนกันต้องผลักกันอีกแล้วครับมาเลยครับเริ่มครับเอา C ก่อนนะ C นะครับนะฮะC ก็จะผลักใครเอ่ย C จะผลักตัว D dog นะครับนี่ไปทางขวาผลักออกจากตัวเองนะครับและเช่นเดียวกันครับตัว D dog ของพวกเราก็จะเป็นไงเอ่ยอ๋อทนไม่ได้แล้วอย่ามาเข้าใกล้นะครับผลัก C ออกไปจากตัวเองนะครับก็ต้องฝึกวาดไว้นะครับแบบนี้เนี่ยนะครับเราพบว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็นคู่เสมอจะมามีแค่ A ผลัก B อย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมี B ผลัก A ด้วย นะครับและเช่นเดียวกันครับ C จะผลัก D อย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ D เองก็ต้องผลักใครด้วยครับผลัก C ด้วยและสุดท้ายตอนจบนะครับเมื่อกี้เราเรียกว่าเป็นประจุชนิดเดียวกันต่อมาถ้าเป็นประจุคนละชนิดหรือเรียกว่าชนิดตรงกันข้ามก็ได้นะครับก็คือมีประจุบวกและประจุลบว้าวง่ายมากๆเลยครับประจุบวกกับประจุลบโอเคเริ่มครับประจุบวกตัวนี้ จะออกแรงดึงดูดครับผมนี่จะดูดลบเข้ามาหาตัวเองแบบนี้เลยนะครับและเช่นเดียวกันครับประจุลบตัวนี้ครับประจุลบตัวนี้จะส่งแรงดึงดูดมาดูดประจุบวกนะครับแปลว่าถ้าเกิดเราจับเอาไว้มันจะมันจะเข้าหากันมันจะเข้าหากันมันจะเข้าหากันพอปล่อยปุ๊บวิ่งเข้าหากันโอเคไหมแต่ความเป็นจริงคือนะครับเราไปแบบจับนะครับอิเล็กตรอนหรือจับโปรตอนเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะของจริงมันเล็กมากแต่ลองให้นักเรียนนะครับนึกถึงที่เคยเล่นตอนเป็นเด็กรู้จักแท่งแม่เหล็กไหมครับ จะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้จริงเปล่านะครับนั่นแหละมันก็จะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันคล้ายๆกันแบบนั้นเลยนะครับโดยนะครับเราจะเรียกแรงไฟฟ้าที่เรากำลังสนใจตอนนี้นะฮะว่าเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสครับ เป็นแรงไม่สัมผัสนั่นเองครับเพราะแรงนี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่วัตถุทั้งสองไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันเลยแรงสัมผัสคืออะไรจำได้ไหมนี่แรงสัมผัสนี่ แรงสัมผัสนี่มีแรงสัมผัสโอเคไหมแต่แรงไฟฟ้าไม่ใช่แรงสัมผัสนะครับมีทั้งดูดแล้วก็มีทั้งผลักนะครับถ้าต่างกันจะดูดถ้าเหมือนกันจะผลักโอเคครับง่ายมากๆเลยไปกันต่อครับผมแรงไฟฟ้ามันเกิดขึ้นได้กับวัตถุทุกอย่างเลยไม่ใช่ครับแรงไฟฟ้านะครับจะเกิดขึ้นกับวัตถุนะครับเพียงแค่บางชนิดเท่านั้นนะครับโอเคไหมบางชนิดนั้นมีอะไรกันบ้างเริ่มครับนี่เลยนะครับก็จะมีพวกนะครับพวกที่ไม่นำไฟฟ้าเช่นพลาสติก นะครับพลาสติกยางนะครับ แก้วนะครับพวกนี้นะครับเวลาเรามาถูแล้วถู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 มันจะนำไปดูดนู่นดูดนี่ดูดนั่นดูดวัตถุที่เบาๆได้นะครับเพราะว่าแรงไฟฟ้าที่นักเรียนประถมศึกษาเนี่ยเป็นแรงไฟฟ้าที่มันแบบน้อยๆน้อยมากโอเคไหมครับมันก็เลยแบบดูดได้แค่อะไรเอ่ยอ่ะเศษกระดาษใช่ไหมเส้นผมใช่ไหมขี้ฝุ่นผงใช่ไหมแป้งเด็กเป็นต้นโอเคไหมครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเมื่อถูกถูแล้วปั๊บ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 จะสามารถไปดูดนู่นดูดนี่ดูดนั่นได้นะครับอย่างเช่นนะครับถ้าเรานะครับใช้นะครับวัสดุนะครับที่ทำมาจากพวกโลหะ ไม้โอเคไหมนะครับแบบนี้ถูจนโอ้โหเสี้ยนตำมือ นะมันก็ยังเอาไปดูดนู่นดูดนี่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วที่เราใช้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเป็นพวกแท่งพลาสติกนะครับแท่งยางนะครับแท่งแก้วท่านในระดับสูงก็จะมีคำว่าแท่งอำพันด้วยนะครับคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมนะครับอ่ะประมาณนี้สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับหน้านี้แรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้กับวัสดุทุกประเภทเลยใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่นะครับที่เราควรจำมี3อย่างครับเริ่มพูดพร้อมกันพลาสติกนะครับยางครับแล้วก็ใครเอ่ยแก้วนั่นเองโอเคนะครับมาต่อกันเลยครับผมวัตถุบางชนิดนะครับเมื่อผ่านการขัดถูแล้วจะเกิดแรงไฟฟ้าจึงนะครับดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักเบาเช่นฝุ่นผงแล้วก็เศษกระดาษชิ้นเล็กๆได้ถ้าเกิดทุกคนจำกันได้นะครับรูปนี้เนี่ยเป็นการที่เราทำกิจกรรมกันใช่ไหมนะครับถูไปถูมาแล้วเศษกระดาษลอยขึ้นมาเลยลอยขึ้นมาเลยแบบนี้ นะครับแต่ว่าจะมีนะครับนักเรียนบางคนเข้าใจผิดสักเล็กน้อยอ๋อครูแม็กครับการที่มันดึงดูดกันเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่านะครับถ้าไม้บรรทัดเป็นประจุบวกนะครับเศษกระดาษต้องเป็นประจุลบแน่ๆอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะถ้าเกิดทุกคนจำกันได้เราเอาไม้บรรทัดพลาสติกมาถูกับผ้าใช่ไหมถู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 ถ้าไม้บรรทัดเป็นบวก สิ่งที่เป็นลบก็คือใครผ้าโอเคไหมแต่ว่ากระดาษที่เราฉีกโปรยเอาไว้ในตอนเริ่มต้นมีใครไปถูไหมครับไม่มีครับวางเฉยๆไม่ได้มีใครไปถูแปลว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับถ้านะครับมีการดูดกันแบบนี้เกิดขึ้นถูกต้องจริงๆต้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่เลยฮะไม้บรรทัดอาจจะเป็นประจุบวก ส่วนเศษกระดาษเนี่ยเป็นกรอางอเป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองครับโอเคไหมนั่นหมายความถ้าเกิดครูแม็กมีเศษกระดาษเยอะกว่านี้เศษกระดาษมาเลยเศษกระดาษตะเดิบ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 ตะเดิมนะครับถ้าไม่มีเศษกระดาษก็ไปฉีกสมุดเพื่อนเลยครับตรงหน้าที่เพื่อนจดเยอะๆเนี่ยฉีกเลยนะครับโอเคเอาผ้ามาเมื่อกี้ตอนถูถ้าไม้บรรทัดเป็นบวกผ้าต้องเป็นใครนะต้องเป็นลบโอเคไหมครับและนะครับครูแม็กแถมให้เลยนะเศษกระดาษ ก็จะถูกผ้าดูดเข้ามาหาเหมือนกัน โอเคไหมครับนั่นหมายความว่านะครับทั้งประจุบวกและประจุลบนั้นจะเกิดแรงดึงดูดกับวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าดูบวกนี่ดูดแล้วลบจะผลักนะไม่ใช่นะครับประจุไฟฟ้านะครับจะไปดูดวัตถุที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับแต่ว่าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ต้องรอให้เราโตกว่านี้ก่อนนะโอเคครับต่อมาตะดึมตะดึมตะดึมปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าครับถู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 จนร้อนจีถูจนเสี้ยนตำมือไม้ก็ไม่สามารถจะเกิดแรงไฟฟ้าได้นั่นเป็นเพราะว่าวัสดุไม่ถูกต้องเมื่อกี้เราจำมาแล้วนะมีใครนะแก้วใช่ไหมพลาสติกยางใช่ไหมนอกจากนี้มีอะไรอีกกันบ้างครับนึกถึงกิจกรรมที่เราทำมาครับเรามีอะไรนะ ไม้บรรทัดแล้วก็มีผ้าแห้งจบแล้วนะผ้าแห้งแล้วก็มีผ้าอะไรเอ่ยมีผ้าเปียกมีผ้าเปียกคำว่าเปียกคือมีน้ำเยอะเขามีน้ำเยอะคือมีความชื้นสูงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ดีหรือไม่ดีมันต้องดูที่เรื่องของความชื้นด้วยนะครับดูที่เรื่องของความชื้นด้วยโอเคไหมนะครับชนิดของวัสดุก็เมื่อกี้พูดไปแล้วยางแก้วพลาสติกนะครับและระยะเวลากับจำนวนครั้งที่ถูนะถ้าถู 1 2 3 ดูดเลยดูดไม่ค่อยขึ้น 1 2 3 4 5 6ดูดขึ้นนิดนึงโอเคไหมครับก็ต้องเกี่ยวกับระยะเวลาและก็จำนวนครั้งในการถูด้วยโอเคเนอะเอาละครับเรียบร้อย ผลของแรงไฟฟ้าครับก็อย่างที่บอกว่าเกิดได้ทั้งแรงดูดและแรงผลักดูรูปนี้ครับนักเรียนทุกคนครับพร้อมครับรูปนี้น่าจะเป็นแรงไฟฟ้าแบบดูดกันหรือผลักกันวงวงวง <laughs> นะฮะมันต้องเป็นแรงผลักแน่นอนครับฟ้าผลักชมพูและชมพูผลักและชมพูผลักฟ้านะพูดยากมาก ฟ้าผลักชมพูและชมพูผลักฟ้านะครับต่อมาครับเจอนี้ครับโอ้โหจุ๊บกันเลยครับชมพูดูดฟ้าและฟ้าก็ดูดใครเอ่ยดูดชมพูนะครับนี่พอโดนกันปุ๊บนะเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์นะครับถ่ายเทประจุด้วยโอ้นะครับเอาละครับสุดท้ายของพวกเรากันเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างการเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะครับก็นี่เลยหวีผมอันนี้นะครับนักเรียนผู้ชายหมดสิทธิ์เลยนะครับ <laughs> หัวเราเกรียนนะครับไม่ต้องหวีนะครับไปดูผมคุณแม่คุณแม่หวีผมหน้ากระจก หวีจนผมร่วงแล้วครับเนี่ยหวีไปหวีมาหวีไปหวีมานะครับนี่เลยครับพอคุณแม่ดึงหวีออกมาปุ๊บมันจะมีผมติดออกมา นักเรียนบางคนไม่เคยไปดูคุณแม่หวีผมเลยนะครับเป็นเด็กไม่ดีเลยนะเดี๋ยววาดคุณแม่ก่อนนี่คุณแม่คุณแม่ไว้ผมอะไรผมสั้นผมยาวผมยาวคุณแม่ผมยาวคุณแม่ <laughs> ได้ละได้คุณแม่ละ <laughs> โอ้ยคุณแม่น่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยแล้วก็นี่คือหวีนี่คือหวีคุณแม่ใช้หวีสีอะไรเร็วๆหวีเป็นแบบว่าเป็นหวีพลาสติกนะครับแต่ทำสีเลียนแบบไม้นะครับไม้จริงมันแพงอ่ะคุณแม่เลยใช้หวีพลาสติกสีไม้นะครับโอเคหวีโอ้มานะครับพอคุณแม่หวีไปหวีมาเนี่ยดึงออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีนี่ไง มันจะมีอะไรผมคุณแม่เนี่ยติดออกมาด้วยแบบนี้นะครับแบบเฮ้ยมันตามหวีมามันตามหวีมานี่คือแรงไฟฟ้านั่นเองครับหรือไม่ก็นะครับเป็นการลูบขนแมวแล้วก็ลูบสุนัขนะครับหลายๆ ครั้งนะครับงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนจากคุณแม่เป็นแมวกับสุนัขก่อนนะครับโอเค แมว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 มาแมวแมวโอเค แมว แมวนะครับ แมวมาละโอเค นะฮะแมวพอเราไปลูบขนมันนะครับลูบแมวนี่ชอบให้ลูบใช่ไหมโอ้ยน่ารักพอลูบสักพักหนึ่งมันกัดเรานะเลวร้ายมากลูบไปลูบมา บอกเลยว่ามือเรานี่คือมือเรานะฮะนี่คือมือเรา <laughs> ทำไมนิ้วเกินช่างมันนะครับหุยนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไรนี่มันอะไรขนแมวนี่มันคือขนแมวแล้วสะบัดมันไม่ออกนะ สะบัดมันไม่ออกนะหยิบเลยหยิบปุ๊บติดอีกมือหนึ่งฉลาดมากนะครับมันติดมันมีแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือคำอธิบายนะครับต่อไปนี้เราก็ไม่งงแล้วนะว่าทำไมผมคุณแม่ถึงติดหวีแล้วทำไมขนของสัตว์ถึงติดมือเรานะครับเรียบร้อยนี่ก็คือเรื่องราวเนื้อหาทั้งหมดนะครับในเรื่องของแรงไฟฟ้าก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่พวกเราก็เรียนกันมานะครับทั้งทำกิจกรรมนะครับทั้งเรียนรู้เนื้อหาเดี๋ยวในคาบเรียนหน้านะครับเราก็จะนำหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.6 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับมาทำนะครับกิจกรรมฝึกทักษะนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education